สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครัวน้องสตังค์นะคะ จะพามาดูร้านชาไข่มุกนะคะ แก้วละ20 30 40นะคะ นี่ค่ะ ก็นี่ก็จะเป็นเฉาก๊วยนะคะ มีเฉาก๊วยมีไข่มุกนะคะ ไข่มุกสีทอง แล้วก็มีฟรุตสลัดนะคะ มีฟรุตสลัดรสองุ่น เนี่ยค่ะ มีชานมไต้หวันเผือกหอม อันนี้เป็นฟรุตสลัดรสแอปเปิลนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ฟรุตสลัดแล้วก็ไข่มุกที่เป็นเยลลี่ต่างๆนะคะ น้ำของเขาก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นมสดน้ำผึ้งแคนตาลูป ชาเขียวชานมบลูเบอร์รี่นะคะ มีชาไต้หวันแล้วก็ชาไทย นี่ค่ะ อันนี้เป็นมุกเยลลี่นะคะ นะคะ มีนมสดน้ำผึ้งมีแคนตาลูปนะคะ แล้วก็มีนมสดนะคะ แก้วเขาก็มี3ไซส์นะคะ มี20บาท30บาท แล้วก็40บาทค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ มีชานมไต้หวัน มีเผือก มีโกโก้ มีกาแฟนะคะ นี่ค่ะ บุฟเฟ่20 30 40นะคะ ตักเองไม่อั้นค่ะ ในส่วนของน้ำเขาก็มีเยอะแยะเลยนะคะ มีบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะกินแก้วละ20บาทกันนะคะ ก็ตักเองได้เลยค่ะ จะตักเยอะขนาดไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แต่ไข่มุกหมดนะคะ วันนี้เราก็เลยจะกินเป็นเฉาก๊วยนะคะ เฉาก๊วย ก็น่าจะเข้ากับชานมไต้หวันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตักเฉาก๊วยนะคะ อันนี้เป็นไข่มุกสีทองนะคะ ก็รสชาติก็จะคล้ายไข่มุกสีดำละค่ะ นี่ก็เป็นฟรุตสลัดต่างๆนะคะ ไข่มุกหมดแล้ว นี่วันนี้เราจะกินเป็น ชานมไต้หวันนะคะ วันนี้ เราจะตักเฉาก๊วยเพิ่มอีกนะคะ นี่ค่ะ น้ำรสต่างๆนะคะ ขายดีมากเลยค่ะร้านนี้ ก็ขายอยู่ที่ตลาดนัดอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะคะ นี่ค่ะ น้ำเขาก็มีหลายรสชาติมากเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะขายชานมไข่มุกนะคะ ก็ดูไว้เป็นไอเดียนะคะ ยิ่งมีน้ำหลายๆรสยิ่ง จะเพิ่มความหลากหลายนะคะ ลูกค้าก็จะติดใจนะคะ นี่ค่ะ ชานมไต้หวันของเรา นะคะ วันนี้เราจะกินแก้วขนาด 20 นะคะ 20 บาทนะคะ ก็จะเป็นแก้ว 16 ออนซ์นะคะ 20 บาท เนี่ยค่ะ เขามีโรยนมสดคาร์เนชั่นด้วยนะคะนมคาร์เนชั่นรสจืดอะค่ะ ก็เพิ่มความมันเข้าไปอีกนะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ 20 บาทนะคะ แก้วนี้ นี่เฉาก๊วย มีไข่มุก มีนมสดไต้หวันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะ มีอาชีพเป็นของตัวเองแบบไม่ได้เป็นลูกน้องใครนะคะ นี่ก็ลองไปทำขายดูนะคะ นี่ค่ะ เอาเฉาก๊วยมาเพิ่มเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ฟรุตสลัดนี่เราก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยนะคะ ผงเผือกผงชานมไต้หวันเขาก็มีพร้อมเลยค่ะ แค่เรานำมาชงนะคะ ใส่นมใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็เทใส่โหลแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พวกไข่มุกที่เป็นเยลลี่พวกนี้นะคะ เขาจะมีเป็นถุงมาแล้วเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะคะ ตามร้านขายอุปกรณ์ ชาไข่มุกนะคะ มีครบเลยค่ะ นี่ค่ะ แก้ว ค่ะ ก็นะคะ ผงต่างๆนะคะ น้ำเขามีเยอะมาก นะคะ 20 บาทก็อิ่มได้นะคะ ก็ถ้ายังไงก็นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ